ผู้หญิงห้ามข้ามหนังสือ อย่าให้ความรู้ที่มี ปิดกั้นปัญญาที่มองไม่เห็น ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่ามาหาเราเพียงปลายนิ้วสัมผัส เราต่างภาคภูมิใจในความรู้ที่เรามี เรามีปริญญาบัตรการันตีความสามารถ เรามีข้อมูลเชิงสถิติเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ และเรามีเทคโนโลยีล้ำสมัยเป็นเครื่องมือในการไขว่คว้าหาความสำเร็จ เราเชื่อมั่นในสิ่งที่พิสูจน์ได้ จับต้องได้ และวัดผลเป็นตัวเลขได้ จนบางครั้ง เราอาจเผลอไผลไปดูแคลนภูมิปัญญาในรูปแบบอื่นๆ ภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านคำบอกเล่า ผ่านประสบการณ์ หรือผ่านความเชื่อที่ดูไร้เหตุผลในสายตาของเรา มีคำกล่าวของคนโบราณข้อหนึ่งที่อาจจะฟังดูแปลกและกีดกันทางเพศในยุคสมัยนี้ นั่นคือผู้หญิงห้ามข้ามหนังสือ หรือบางทีก็กล่าวรวมๆว่าห้ามข้ามหนังสือ ซึ่งถือเป็นของสูง แต่หากเราลองมองข้ามเปลือกนอกของถ้อยคำนั้น เข้าไปให้ลึกถึงแก่นแท้ เราอาจจะได้พบกับคำเตือนที่ทรงพลังอย่างน่าทึ่งทีเดียว คำเตือนที่ว่าด้วยความเย่อหยิ่งทางปัญญา วันนี้โบราณว่าไว้ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับดาลิน นักวิเคราะห์การลงทุนสาวผู้ปราดเปรื่อง ชีวิตของเธอคือตรรกะและข้อมูล เธอเชื่อมั่นในสมองและสองมือของตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใด จนกระทั่งวันที่อัลกอริทึมที่สมบูรณ์แบบของเธอนำพาเธอไปสู่ทางตันที่มืดมิดที่สุด และการเดินทางกลับไปหาความเชยที่เธอเคยดูแคลน อาจเป็นแสงสว่างเดียวที่ช่วยนำทางเธอได้ การที่เธอเผลอก้าวข้ามหนังสือเพียงครั้งเดียว จะกลายเป็นบทเรียนที่เปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของเธอไปตลอดกาลได้อย่างไร ติดตามรับฟังไปพร้อมกันค่ะ โลกของดารินคือตัวเลข กราฟ และเส้นแนวโน้มที่วิ่งอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์หลายสิบจอพร้อมกัน ในวัยเพียง 30 ต้นๆ เธอคือนักวิเคราะห์การลงทุนระดับแนวหน้าของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง โปรไฟล์ของเธอนั้นไร้ที่ติ เกียรตินิยมเหรียญทองจากคณะเศรษฐศาสตร์ MBA จากมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ และความสามารถในการคาดการณ์ตลาดที่แม่นยำราวกับตาเห็น จนเพื่อนร่วมงานต่างตั้งฉายาให้เธอว่า เทพธิดาแห่งอัลกอริทึม ดารินเชื่อมั่นในข้อมูลที่จับต้องได้เท่านั้น สำหรับเธออะไรที่วัดผลไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง สัญชาตญาณประสบการณ์หรือคำว่าลางสังหรณ์เป็นเพียงแค่ข้ออ้างของคนที่ไม่มีข้อมูลในมือมากพอ ความสำเร็จที่ผ่านมาของเธอยิ่งตอกย้ำให้ความเชื่อนี้ฝังรากลึกลงไปในตัวตนของเธอ บ่ายวันหนึ่งในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ดารินกำลังนำเสนอแผนการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพตัวใหม่ที่เธอพัฒนาโมเดลขึ้นมาเอง คุณอาทิตย์รองประธานฝ่ายบริหารอาวุโส ซึ่งทำงานในสายนี้มานานกว่า 30 ปี ยกมือขึ้นขัดจังหวะด้วยสีหน้าไม่สบายใจ คุณดารินครับ ตัวเลขของคุณมันดูดีมากนะ แต่จากประสบการณ์ของผม หุ้นลักษณะนี้ที่มีผู้บริหารเพิ่งเปลี่ยนมือใหม่ๆ มักจะมีความผันผวนสูงในช่วงแรก ผมว่าเรารอดูสถานการณ์ไปอีกสักไตรมาสดีไหม ดารินหันไปยิ้มที่มุมปากอย่างสุภาพ แต่แววตาของเธอฉายชัดถึงความไม่เห็นด้วย ขอบคุณสำหรับความเห็นค่ะคุณอาทิตย์ แต่จากข้อมูลย้อนหลัง 10 ปีที่โมเดลของดิฉันประมวลผล ประกอบกับ Dataset จากแหล่งข่าววงในที่เราซื้อมา ดิฉันมั่นใจเกิน 97.8%ว่า นี่คือจังหวะเข้าซื้อที่ดีที่สุด ประสบการณ์ของคุณอาทิตย์อาจจะใช้ได้กับยุคก่อน แต่ตอนนี้ตลาดมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแบบเรียลไทม์ค่ะ คำพูดของเธอแม้จะสุภาพ แต่ก็คมกริบราวกับมีดผ่าตัด มันคือการประกาศอย่างชัดเจนว่า ข้อมูลของฉันเหนือกว่าประสบการณ์ของคุณ และเมื่อผลออกมาว่าเธอถูกต้องหุ้นตัวนั้นทะยานขึ้นสูงตามที่เธอคาดการณ์ไม่มีผิดเพี้ยนนิดเดียว มันยิ่งทำให้อัตราของเธอยิ่งพองโตขึ้นไปอีก ในโลกที่เฉียบคมของเธอ มีเพียงคนเดียวที่ดูเหมือนจะหลุดออกไปจากตรรกะทั้งหมด นั่นคือแม่นวลแม่ของเธอเอง แม่นวลเปิดร้านขายยาและสมุนไพรไทยแผนโบราณ ร้านเล็กๆ ในย่านเมืองเก่า ร้านที่อบอวลไปด้วยกลิ่นกำยานและพิมเสน กลิ่นที่ดารินมักจะบอกกับตัวเองว่า มันคือกลิ่นของความล้าสมัย เย็นวันนั้นหลังจากปิดจ็อบใหญ่ได้สำเร็จ ดารินรับโทรศัพท์จากแม่ของเธอ ริน เสียงลูกดูเหนื่อยๆนะลูก พักผ่อนบ้างนะอย่าโหมงานหนักเกินไป คืนนี้นอนเร็วๆ ชงน้ำขิงร้อนๆดื่มก่อนนอนนะลูก จะได้หลับสบาย เลือดลมจะได้เดินดี ดารินกรอกตาอย่างเหนื่อยหน่าย แม่คะ รินโอเคค่ะ รินกินวิตามินเสริมตามที่หมอจัดให้ทุกวันอยู่แล้ว การนอนดึกมันเป็นเรื่องปกติของสายงานรินค่ะ ส่วนน้ำขิงไม่มีผลงานวิจัยไหนรองรับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรอกค่ะ ว่ามันช่วยได้จริง ๆ โถลูก ไม่ต้องวิจัยอะไรหรอก มันเป็นภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่ นั่นแหละค่ะแม่ คนเฒ่าคนแก่ แต่ตอนนี้รินอยู่ในโลกปัจจุบันนะคะ แค่นี้นะคะแม่ รินต้องไปเตรียมข้อมูลสำหรับวันพรุ่งนี้ต่อ เธอกดวางสายไป ทิ้งให้ปลายทางมีเพียงความเงียบ และความห่วงใยที่ถูกปฏิเสธ แต่แล้วโลกที่สมบูรณ์แบบของดารินก็เริ่มปรากฏรอยร้าว กองทุนเรือธงที่เธอเป็นผู้จัดการ ซึ่งลงทุนในกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพพลังงานสะอาดทั่วโลก และเคยสร้างผลตอบแทนมหาศาล เริ่มดิ่งหัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ มันเป็นการร่วงลงที่ขัดแย้งกับโมเดลการคำนวณของเธอทุกประการ ข้อมูลทุกตัวชี้ว่ามันควรจะขึ้น แต่ความเป็นจริงมันกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง1 สัปดาห์ผ่านไป ดารินไม่ได้นอนเลย เธอพยายามหาเหตุผล รันโมเดลใหม่เป็นพันครั้ง ตรวจสอบข้อมูลทุกบรรทัด แต่ก็ไม่พบข้อผิดพลาด เธอเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ หงุดหงิดใส่ลูกทีม และความมั่นใจที่เคยมี ก็ค่อยๆ ถูกกัดกร่อนลงทีละน้อย เทพธิดาแห่งอัลกอริทึมกำลังจะพ่ายแพ้ต่อความเป็นจริงที่ข้อมูลของเธออธิบายไม่ได้ ในที่สุดร่างกายของดารินก็ประท้วง เธอล้มป่วยด้วยความเครียดสะสม และอาการไมเกรนรุนแรงจนลุกไปทำงานไม่ไหว คุณอาทิตย์ รองประธานอาวุโสที่เธอเคยหักหน้าเอาไว้ เดินมาตบบ่าเธอเบาๆแล้วบอกว่า พักก่อนเถอะคุณริน บางทีการถอยออกมาหนึ่งก้าวอาจจะทำให้เราเห็นภาพที่กว้างขึ้นก็ได้นะ ดารินจำใจต้องลาพักร้อนอย่างไม่มีกำหนด เธอไม่อยากเจอหน้าใคร และไม่อยากอยู่ในคอนโดที่ทุกตารางนิ้วตอกย้ำถึงความล้มเหลวของเธอ เธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ได้ทำมานานหลายปี ขับรถกลับบ้าน ไปหาร้านสมุนไพรกลิ่นล้าสมัยของแม่ เธอไม่ได้กลับไปเพื่อขอคำแนะนำ แต่กลับไปเพื่อหลบซ่อนตัวตนที่พ่ายแพ้ของเธอ
ร้านนวลจันทร์เภสัชของแม่นวลยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ตู้ไม้สักโบราณที่บรรจุเครื่องยาต่างๆ ตำราสมุนไพรเก่าแก่ที่วางซ้อนกัน และกลิ่นหอมเย็นๆของสมุนไพรที่เคยทำให้เธอรำคาญ แต่ในวันนี้มันกลับช่วยให้สมองที่ร้อนรุ่มของเธอผ่อนคลายลงได้อย่างน่าประหลาดใจ แม่นวลไม่ได้ซักไซ้ถึงสาเหตุที่ลูกสาวกลับมาอย่างกระทันหัน ท่านเพียงแค่ยิ้มรับอย่างอ่อนโยน จัดห้องนอนเก่าของดารินให้ แล้วก็กลับไปทำงานของท่านเงียบๆ บดสมุนไพร จัดยาตามเทียบที่ลูกค้าสั่ง และนั่งอ่านตำราเล่มหนาที่วางอยู่บนพื้น ดารินใช้เวลา2 วันแรกไปกับการนอนอย่างไร้สติ พอวันที่3เธอเริ่มรู้สึกกระสับกระส่าย การอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรทำให้เธอแทบบ้า เธอเดินวนไปวนมาอยู่ในร้านเหมือนเสือติดจั่น ในหัวของเธอยังคงพยายามหาคำตอบของปัญหาการลงทุนนั้นไม่หยุด ขณะที่กำลังเดินวนอยู่นั่นเอง ด้วยความรีบร้อนและใจที่ล่องลอย ดารินก็เผลอก้าวเท้าข้ามกองตำราสมุนไพรเล่มหนาปกผ้าที่แม่นวลวางกองไว้บนพื้น เพื่อเตรียมจะนำไปตากแดด ตาเถิน ดาริน เสียงของแม่นวลดังขึ้นจากหลังร้าน ไม่ใช่เสียงดุแต่เป็นเสียงอุทานที่ตกใจอย่างยิ่ง ลูกเอ้ย ยายของลูกสอนแม่มาตั้งแต่เด็กจนโต ว่าผู้หญิงเราน่ะ ห้ามข้ามหนังสือ โดยเฉพาะตำรับตำราความรู้ ดาริน ซึ่งอยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หันควับมาสวนกลับทันที โอ้ยแม่ นี่มันปี 2025 แล้วนะคะ จะมาถือสาอะไรกับเรื่องแบบนี้อีก มันก็แค่กระดาษมัดรวมกันเท่านั้นแหละค่ะ ความรู้มันอยู่ในหัวคนต่างหากไม่ใช่ในหนังสือ แม่นวลมองหน้าลูกสาวนิ่ง แววตาของท่านไม่ได้โกรธ แต่เต็มไปด้วยเมตตาและสงสาร ความรู้ที่อยู่ในหัวเราน่ะ มันก็สำคัญลูก แต่ถ้าความรู้นั้นมันทำให้เราทะนงตนจนมองไม่เห็นหัวคนอื่น มองไม่เห็นภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมา ความรู้นั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากกำแพงที่ขังเราไว้ในความโง่เขลาหรอกนะ คำพูดของแม่ เงียบ แต่หนักแน่นราวกับก้อนหินที่ถูกโยนลงกลางใจของดาริน
แม่นวลเดินมานั่งลงบนตั่งไม้ข้างๆกองหนังสือ แล้วตบลงข้างๆ เป็นเชิงให้ดารินมานั่งด้วยกัน ที่คนโบราณเขาไม่ให้ข้ามหนังสือ โดยเฉพาะตำราของครูบาอาจารย์นะลูก มันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่องมงายหรอกนะ เปลือกนอกของมันคือการสอนให้เคารพในความรู้ ในตัวคุณครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา แต่แก่นของมันลึกลงไปกว่านั้น มันคือการสอนให้เรารู้จักถ่อมตน ถ่อมตน ดารินทวนคำอย่างไม่เข้าใจ ใช่ การก้มลงเก็บหนังสือ หรือการเดินอ้อมกองหนังสือ มันคือการเตือนสติเราอยู่เสมอ ว่าต่อให้เราจะมีความรู้มากมายแค่ไหน ก็ยังมีองค์ความรู้อีกมหาศาลที่เรายังไม่รู้ เราเป็นเพียงนักเรียนตัวเล็กๆ ในโลกที่กว้างใหญ่นี้เสมอ การข้ามก็เปรียบเหมือนการแสดงออกว่า ฉันอยู่เหนือกว่าความรู้นี้ ซึ่งเป็นความคิดที่อันตรายที่สุดของปัญญาชน แม่นวลลูบปกตำราค่าเก่าๆอย่างทนุถนอม แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวของยายทวดให้ดารินฟัง เรื่องที่ดารินไม่เคยได้ยินมาก่อน ยายทวดของลูกหรือแม่ของแม่เองน่ะ แกเป็นหมอตำแยที่เก่งที่สุดในลุ่มน้ำนี้ ใครๆก็เรียกแกว่า แม่หมอพิกุล แกไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้อ่านตำราเล่มไหนเลย ความรู้ทั้งหมดของแกอยู่ในหัว อยู่ในมือ และอยู่ในใจ มันถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นความรู้ที่เกิดจากการสังเกต การลองผิดลองถูก และการฟังเสียงธรรมชาติ บรรยากาศในร้านดูเหมือนจะเงียบสงบลง กลิ่นสมุนไพรเข้มข้นขึ้น ดารินหลับตาลง และภาพในอดีตก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นในความคิดของเธอ ราวกับกำลังชมภาพยนตร์ที่ฉายอยู่บนเปลือกตาของตัวเอง เธอเห็นภาพแม่หมอพิกุล หญิงชราผมสีดอกเลา แต่มีดวงตาที่เปี่ยมเมตตาและสติปัญญากำลังทำคลอดให้กับหญิงสาวชาวบ้านในเรือนไม้ริมคลอง ทุกการเคลื่อนไหวของท่านดูนุ่มนวลแต่เด็ดเดี่ยว ท่านใช้เพียงมือเปล่า สมุนไพรไม่กี่ชนิด และคำพูดที่ปลอบประโลม ไม่นานเด็กทารกก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัย ภาพตัดไปหลายปีต่อมา มีหมอหนุ่มไฟแรงที่เพิ่งเรียนจบแพทย์แผนปัจจุบันมาจากกรุงเทพ เข้ามาประจำที่สถานีอนามัยของตำบล เขามาพร้อมกับกระเป๋าหนังใบใหญ่ ที่เต็มไปด้วยตำราแพทย์จากต่างประเทศ และเครื่องมือที่แวววาวดูทันสมัย
หมอหนุ่มคนนี้มีความรู้ท่วมหัว เขาเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์และสิ่งที่พิสูจน์ได้เท่านั้น เขาเดินรณรงค์ให้ชาวบ้านเลิกทำคลอดกับหมอตำแย เพราะมันสกปรก ไร้หลักการ และอันตราย เขาพูดอยู่เสมอว่า ความรู้ของหมอตำแยนั้นล้าสมัยและเป็นเพียงความเชื่องมงาย ในสายตาของชาวบ้าน หมอหนุ่มกำลังก้าวข้ามตำราที่มองไม่เห็นของแม่หมอพิกุล แล้ววันหนึ่งก็มีกรณีคลอดยากที่สุดในรอบหลายปี เป็นลูกสาวของกำนัน เด็กไม่ยอมกลับหัว และแม่ก็เริ่มหมดแรง หมอหนุ่มใช้วิธีการทุกอย่างตามตำราที่เรียนมา แต่ก็ไม่เป็นผล เขาทั้งเครียดทั้งลนลาน ในห้องนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของหญิงสาว วิทยาศาสตร์ของเขากำลังจะถึงทางตัน ในที่สุดกำนันก็ทนไม่ไหว จึงตัดสินใจให้คนไปตามแม่หมอพิกุลมา เมื่อแม่หมอมาถึง ท่านไม่ได้ตำหนิหมอหนุ่มเลยสักคำ ท่านเพียงแค่วางย่ามสมุนไพรลง สวดมนต์พึมพำเบาๆ แล้วเดินไปจับท้องของหญิงสาวอย่างแผ่วเบา ท่านหลับตาราวกับกำลังอ่านข้อมูลบางอย่างที่เครื่องมือของหมอหนุ่มอ่านไม่ได้ แม่หมอพิกุลไม่ได้ทำอะไรที่พิสดารเลย ท่านเพียงแค่ใช้มือกดลงไปจุดจุดหนึ่งบนแผ่นหลังของหญิงสาว ให้คนเอายาสมุนไพรมาให้ดม และกระซิบให้กำลังใจที่ข้างหู ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อมา เด็กก็กลับหัวและคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางความตกตะลึงของหมอหนุ่ม ดารินลืมตาขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้มของเธอโดยไม่รู้ตัว แม่นวลพูดต่อด้วยน้ำเสียงเรียบๆ วันนั้นหมอหนุ่มคนนั้นเดินมาเข่ากราบยายทวดของลูก เขากราบภูมิปัญญาที่เขาเคยดูแคลน เขาบอกว่าตำราของเขาสอนวิธีการทำคลอด แต่แม่หมอพิกุลสอนให้เขารู้จักหัวใจของการทำคลอด ตั้งแต่นั้นมาหมอหนุ่มก็มาขอเรียนวิชากับยายทวดเสมอ เขากลายเป็นหมอที่ดีที่สุด เพราะเขาเรียนรู้ที่จะผสมผสานความรู้ใหม่ เข้ากับปัญญาเก่า เขาเรียนรู้ที่จะไม่ก้าวข้ามหนังสืออีกต่อไป เรื่องราวของหมอหนุ่มมันเป็นกระจกเงาที่สะท้อนภาพของดารินอย่างชัดเจนที่สุด เธอมีความรู้ท่วมหัวเหมือนหมอหนุ่ม และเธอก็ดูแคลนภูมิปัญญาของแม่ เหมือนที่หมอหนุ่มเคยดูแคลนแม่หมอพิกุล เธอก้าวข้ามหนังสือของแม่มาตลอดชีวิต และตอนนี้เธอก็กำลังติดอยู่ในทางตัน เหมือนที่หมอหนุ่มเคยเจอ แล้วรินจะทำยังไงดีคะแม่ รินติดอยู่ในทางตันของตัวเอง ข้อมูลที่รินมีมันช่วยอะไรไม่ได้เลย แม่นวลยิ้มอย่างอ่อนโยน ลูกไม่ได้ขาดข้อมูลหรอกนะ แต่ลูกขาดมุมมองต่างหากล่ะ ลูกมองปัญหาของลูกด้วยตาเพียงข้างเดียว คือตาแห่งตรรกะ แต่ลูกไม่เคยใช้ตาอีกข้างหนึ่งเลย คือตาแห่งปัญญา เครื่องมือที่แม่จะให้ลูก มันไม่มีชื่อเรียกหรูหราอะไรหรอกนะ แม่ขอเรียกมันว่า การอ่านสองบรรทัดก็แล้วกัน การอ่านสองบรรทัด ใช่ ไม่ว่าลูกจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ต่อไปนี้ให้อ่านมันสองบรรทัดเสมอ บรรทัดแรกคือสิ่งที่ลูกถนัด คือข้อมูล คือสถิติ คือตัวเลข คือเหตุและผลที่พิสูจน์ได้ Data มันบอกอะไรเรา จงวิเคราะห์มันให้เต็มที่เหมือนที่ลูกเคยทำ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจ จงอ่านบรรทัดที่สองต่อเสมอ บรรทัดที่สองคือสิ่งที่ลูกมองข้ามมาตลอด มันคือเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังตัวเลข คือผู้คนที่เกี่ยวข้อง คือประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมองค์กร คือสัญชาตญาณและประสบการณ์ของคนที่คลุกคลีกับมันมานาน เรื่องราวมันบอกอะไรเรา จงถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองเสมอ ผู้นำคนใหม่ของบริษัทนี้เขามีนิสัยยังไง พนักงานรู้สึกกับเขายังไง ที่ผ่านมาบริษัทนี้เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม แล้วเขาผ่านมันมาได้ยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างซัพพลายเออร์กับบริษัทเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้ไม่มีใน Data Set ที่ลูกซื้อมาราคาแพงๆหรอกนะ แต่มันคือข้อมูลที่มีค่าที่สุด เมื่อลูกอ่านครบทั้งสองบรรทัดแล้ว หน้าที่ของลูกคือการนำข้อมูลทั้งสองบรรทัดมาสังเคราะห์เข้าด้วยกัน ไม่ใช่การเลือกเชื่อบรรทัดใดบรรทัดหนึ่ง แต่คือการหาจุดร่วมที่ลงตัว นั่นแหละคือปัญญาที่แท้จริง คือสิ่งที่ทำให้เราเหนือกว่า AI หรืออัลกอริทึมคำแนะนำของแม่มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มันไม่ได้ปฏิเสธความสามารถที่ดารินมี แต่กลับเติมเต็มในส่วนที่เธอหายไปตลอด มันคือการเชื่อมต่อโลกสองใบที่เธอแยกออกจากกันมาตลอดชีวิต
คืนนั้น ดารินนอนไม่หลับ แต่ไม่ใช่เพราะความเครียด แต่เป็นเพราะความตื่นเต้น เธอลุกขึ้นมาเปิดแล็ปท็อปของเธอ แต่แทนที่จะดูตัวเลข เธอเริ่มอ่านบรรทัดที่สอง เธอค้นหาข่าวเก่าๆ เกี่ยวกับบริษัทในกองทุนของเธอ เธออ่านบทสัมภาษณ์ของ CEO คนใหม่ เธอเข้าไปดูฟอรัมที่พนักงานมาแสดงความคิดเห็น เธอใช้เวลาหลายชั่วโมง เพื่อทำความเข้าใจ เรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังการตกต่ำของราคาหุ้น แล้วเธอก็พบจุดร่วมที่น่าสนใจ บริษัทส่วนใหญ่ที่กำลังมีปัญหา ล้วนเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตัว CEO ในช่วงปีที่ผ่านมา และ CEO คนใหม่ทุกคนล้วนมาจากองค์กรภายนอก ที่มีวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว อัลกอริทึมของเธอ มองเห็นแค่การเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ได้ประเมินผลกระทบทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น พนักงานเก่าแก่ต่อต้าน โครงการดีๆ ถูกระงับ ความขัดแย้งภายในองค์กรเหล่านี้ต่างหากคือสาเหตุที่แท้จริงที่ฉุดรั้งบริษัทไว้
เช้าวันรุ่งขึ้น ดารินเดินออกมาหาแม่ที่กำลังจัดร้านด้วยใบหน้าที่สดใสอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม่คะ รินคิดว่ารินเจอทางออกแล้วค่ะ เธอเล่าสิ่งที่เธอค้นพบให้แม่ฟังอย่างละเอียด แม่นวลไม่ได้เข้าใจเรื่องการลงทุนที่ซับซ้อนนัก แต่ท่านเข้าใจเรื่องของคน ท่านพยักหน้าช้าๆ เห็นไหม สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเรื่องมันจะใหญ่โตแค่ไหน มันก็มักจะวนกลับมาที่เรื่องของใจคนเสมอ วันนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ดารินใช้เวลาทั้งวันอยู่ในร้านสมุนไพรของแม่ เธอไม่ได้แตะแล็ปท็อปเลย แต่เธอกลับช่วยแม่จัดร้าน ถามแม่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิด ฟังเรื่องราวของลูกค้าแต่ละคนที่แวะเวียนเข้ามา เธออ่านบรรทัดที่สองของชีวิต และรู้สึกว่ามันเติมเต็มเธอได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเธอกลับไปทำงานในสัปดาห์ต่อมา ดารินไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอนำเสนอแผนการปรับพอร์ตกองทุนใหม่ต่อคณะกรรมการ ครั้งนี้นอกจากข้อมูลที่แน่นปึกเหมือนเดิมแล้ว เธอยังนำเสนอเรื่องราว และการวิเคราะห์เชิงคุณภาพ เกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร และความขัดแย้งภายใน เธอแนะนำให้ค่อยๆ ทยอยลดน้ำหนักการลงทุน ในบริษัทที่มีปัญหาภายในรุนแรง และเพิ่มน้ำหนักในบริษัท ที่ถึงแม้ตัวเลขการเติบโตจะดูไม่หวือหวา แต่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง และพนักงานมีความสุข คุณอาทิตย์มองเธอด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชื่นชมอย่างแท้จริง ที่ประชุมอนุมัติแผนของเธออย่างเป็นเอกฉันท์เทพธิดาแห่งอัลกอริทึม ได้เรียนรู้แล้วว่า ปัญญาที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่มาจากการตั้งคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดต่างหาก ผู้หญิงห้ามข้ามหนังสือ ภูมิปัญญาของคนโบราณบทนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อกีดกัน หรือจำกัดใคร แต่มีไว้เพื่อเตือนสติเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม ให้รู้จักเคารพ และถ่อมตน ต่อองค์ความรู้ที่เรายังเข้าไม่ถึง เรื่องราวของดารินสะท้อนให้เห็นว่า ในโลกที่ยกย่องความรู้ใหม่ จนบางครั้ง เราเผลอก้าวข้ามภูมิปัญญาเก่าแก่ที่สั่งสมมา เราอาจกำลังเดินเข้าสู่ทางตัน ด้วยความเย่อหยิ่งของเราเอง ความรู้เชิงตรรกะเปรียบเหมือนดวงตาข้างหนึ่ง ส่วนปัญญาเชิงประสบการณ์ ก็เปรียบเหมือนดวงตาอีกข้างหนึ่ง เราจะมองเห็นภาพของโลกได้สมบูรณ์ ก็ต่อเมื่อเราใช้ดวงตาทั้งสองข้างไปพร้อมกัน ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าทุกวันนี้มีหนังสือเล่มไหน หรือภูมิปัญญาของใครบ้าง ที่คุณกำลังก้าวข้ามไปหรือเปล่าคะ บางทีการลองหยุด ก้มลง และเปิดอ่านมันอย่างถ่อมตน อาจจะมอบคำตอบของปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ก็เป็นได้ เพราะความรู้ทำให้เราเก่ง แต่ความถ่อมตนต่างหากที่จะทำให้เรามีปัญญา ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิต สวัสดีค่ะ